ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เนี่ย เรามาอยู่กับเซิร์ฟ HOLIDAY CITY ROLEPLAY นะครับผมเซิร์ฟนี้ Roleplay 100%นะครับ โอ้ยโอเคครับ แป๊บนึงนะ สำหรับจุดเกิดเด็กใหม่ของเซิร์ฟนี้เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกรงขังด้วยนะครับ เป็น กรงเหล็กนะครับกรงเหล็กแบบใครที่ติดคุกอะไรเงี้ยก็จะเกิดในนี้นะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่เกิดในนี้ติดคุกในนี้นะครับ ก็เข้าเกมมาเราก็จะเกิดตรงนี้ผม มาสำหรับของเด็กใหม่เนี่ย ให้เราเดินมาตรงนี้ผมนะวิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้ผมแล้วก็ทับรับของนะครับ ทับรับของ ของที่เราจะได้มันเนี่ยก็จะเป็นเงินสด20,000นะครับพิซซ่า10ชิ้นนะผมน้ำเปล่า10ขวดนะครับ แล้วก็มือถือ1เครื่องนะผมก็ของขวัญจากแอดมินโจ้สุดหล่อนะครับแบบหล่อโคตรๆเลยนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบแต่งเติมนะครับ แบบพวกกองอะไรเงี้ยนะครับผมก็ใครจะแบบจะมายืนแอคหล่อตรงนี้ก็ได้นะครับ สวยๆนะครับผม โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทับ buy นะครับ ซื้อสินค้านะผมนะ ก็ให้เรากดพิมพ์นะครับ แล้วทับ BY นะผม ตรงอันนี้เนี่ยก็จะมีเลื่อยตัดไม้ผมเบ็ดตกปลาเหยื่อนะครับ มีท่านฆ่าวัวด้วยนะผมนะครับ ก็ อันนี้ก็ทับ buy เหมือนกันนะผม อันนี้ก็เป็น skin นะครับ 2,000 บาท 2,000 บาท รอเสียงแป๊บ โอเคครับ อันนี้ก็ skin ละ 2,000 บาท
ขึ้นน้องขึ้นขึ้นเดี๋ยวกำลังโปรโมทเซิร์ฟ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทับ buy ผม อันนี้ก็เปลี่ยน skin เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะผมก็กด N นะครับเพื่อเบิกรถนี่ตรงนี้นะครับ เรียกรถส่วนตัวนะครับ แต่ผมยังไม่มีรถเนาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียกเติมน้ำมันนะครับ ทับ E นะครับ FILL โอเค ต้องอยู่ในรถส่วนต่อ อยู่ในรถส่วนตัวก่อนนะผมถึงจะใช้งานได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม ไปนะครับ ส่วนทางด้านของตรงนี้ผมก็จะเป็นอู่นะครับ เขาแหละอู่ช่างนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เซฟของช่างนะผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เขาแหละแต่งรถเป็นธรรมดาผมก็จะอยู่ตรงนี้ในนี้นะครับ ไปแล้วเราไปดูจุดรถเด็กใหม่กันดีกว่านะผมว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ จุดรถเด็กใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะผมนะ ตอนแรกก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ รถมันก็จะเรียงอยู่เนาะนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรถเด็กใหม่เนาะนะครับ ขึ้นรถไปเลย นะครับ กด N นะครับ เพื่อสตาร์ท นี่ครับ สตาร์ทรถ ปั๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ลงรถกันก่อนนะครับผมนะ เราจะมาดูส่วนทางด้านของกระเป๋ากันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างผมกดตัว Y ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่า start นะผมนะ กด start นะครับ มันก็จะบอกมานะผมว่าเราเพศอะไรนะผมเงินในตัวเท่าไหร่นะครับ เงินแดงวันเดือนปีเกิดนะครับ อาหารน้ำอะไรครับ แล้วก็ coin ที่เหลือนะครับ ก็0นะครับ ผมไม่มี coin เลยนะครับ skill การ craft อาวุธก็1นะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็มีชั่วโมงการเล่นด้วยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มือถือก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้ยโทรไปหาหมอเฉยเลย วางสาย วางสายครับ วางสาย วางสาย โอเค เอาพิมพ์ผิด พิมพ์ผิด วางสาย โอเค วางสายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น GPS นะผมนะ ก็จะมีเลเบลนะครับ สถานีตำรวจ โรงพยาบาลผม อู่ซ่อมรถ ตลาดกลางเมืองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็มี war zone ด้วยนะครับ ประมาณนี้ เอากดผิด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นงานถูกกฎหมายนะครับ ก็จะมีงานเก็บหอยส้มนะผม ฆ่าวัวนะครับ แล่เนื้อวัวนะครับ แล้วก็เนื้อไก่ ตกปลาขุดเหมืองอะไรประมาณนี้ผมก็จะมีประมาณ ไม่ต่ำกว่า10งานนะครับ ก็มีเยอะอยู่ แต่ว่ามีเยอะเลยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานผิดกฎหมายนะผมนะ ก็จะมี จุดเก็บใบคาโคนะผมเก็บโคเคนนะครับ ยาบ้ากัญชานะครับ ปูนนะครับ แล้วก็ดินปืนนะผม ยาเสพติดสายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค จะวางสายอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นของ donate นะครับ อันนี้กล่องสุ่มเงินเนี่ยก็ ใช้25 coin ผมก็ตาม rate เลยนะครับ ก็จะ25 coin เนี่ยก็จะลุ้นเอานะผมว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะผม 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถ donate นะผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้รถอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะผมนะ เพราะมันเป็น ENB นะครับ มันเลยไม่เห็นรถเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะผมลำโพงนะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ สเก็ตบอร์ดก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทับ help นะครับ help มีอะไรบ้างนะผมก็มีดูสถานะ โทรศัพท์โทรอะไรประมาณนี้ผมนะ ก็ มีทับโอนนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทับโอนะครับ ปั๊บก็ประมาณนี้นะครับ ทับ TW เป็นยังไงนะครับ TW นะครับ แล้วก็ทับ TT ก็คือ TikTok นะครับ FB ก็คือ Facebook นะครับ LI นี่น่าจะ Line นะ ใช่ Line นะครับ แล้วก็ IG นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ การพิมพ์นะครับ แชทโลกนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับเนาะ นะครับ ประมาณนี้ ไป โอเคผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่จุดอะไรตลาดเป็นที่เรียบร้อยผมเป็นตลาดกลางเมืองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาเราไปดูกันดีกว่าผมว่าตลาดกลางเมืองมีอะไรกันบ้างนะครับ เราเข้ามาหน้าตลาดเนี่ยก็จะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเช็คราคาของนะครับให้เรากด N เนาะหรือกดต่อยได้ครับ กดต่อยไปนะครับก็จะมีปลาเก๋าบอกราคาอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้สิ่งที่แบบราคาสูงที่สุดนะผมก็จะเป็น ดินปืนนะครับแบบ149 บาทนะผมนะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาดูสำหรับคนขายของกันดีกว่านะผมว่าขายอะไรบ้างนะครับสำหรับพ่อค้าพวกนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะขายเป็นปลาทะเลนะครับปลาทะเลนะครับกด N นะครับเพื่อขายอันนี้ก็จะเป็น แร่นะครับ อันนี้ก็หอย อันนี้ก็แอปเปิลข้าวๆนะครับอันนี้ก็ส้มนะครับ ท่อนซุงแบบนะ อันนี้ไก่นะครับไก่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 นะครับอันนี้วัวนะผมนะอันนี้ก็ ขวดนมวัวนะครับอันนี้เป็นพวก ออกแนวขวดนะผมนะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหล็กนะครับอันนี้ข้าวนะครับดินปืนขายตัวนี้ผมนะ ขายเนื้อกวางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับขายอะไรรถยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ลิ้นพันนะ ก็สำหรับส่วนตลาดเนี่ยก็จะมีครบนะผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตลาดเด็กใหม่เนาะไอ้ตลาดกลางเมืองนะครับ โอเคนะครับ โอเคผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่โชว์รูมขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ จะมีที่เบิกรถนะครับเวลาเราแบบซื้อรถมาอะไรเงี้ยเราก็เทรดรถได้นะผมนะซื้อรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ATM นะครับเวลาจะเบิกเงินซื้อรถอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าวิธีการซื้อรถเนี่ยให้เราทับ BUY ค่ะนะทับ buy car นั่นแหละนะครับ buy car ก็จะมีรถจักรยานยนต์รถยนต์รถสปอร์ตนะครับ รถสปอร์ตก็จะมี ZR 350 Super GT นะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ มี Infer ไหม Infer ไม่มีนะครับพวก เขาเรียก NRG กับ Infer เนี่ยจะไม่มีนะผมนะประมาณนั้นเลย โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงจุดขุดเหมืองเป็นที่เรียบร้อยนะผมจุดขุดเหมืองเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีที่เบิกรถนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ กด N นะครับเพื่อขุด แร่นะครับหรือพวกขุดหินอะไรประมาณนี้ผมเพื่อสุ่มดวงนะครับแบบลุ้นดวงนะผมว่าเราจะได้ของอะไรนะครับก็ ขุดไปยาวๆนะผมสำหรับใครที่แบบว่างงานหรือแบบอยากหาอาวุธแล้วก็มา ขุดกันได้ผมนะขุดเอาไปขายอะไรเงี้ยนะครับก็ได้นะครับ นะขุดไปเลยผมก็ ขุดแต่ละรอบเนี่ยก็จะได้แร่หินแบบ ลุ้นเอานะผมนะ ตอนนี้ก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรวะ ได้ EXP มา 20ด้วยผมนะก็ สำหรับการอัพเลเวลเราไปเรื่อยๆนะผมนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมได้แร่หินมา1แล้วผมแล้วก็แร่เฮมาไทต์นะครับประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเหมืองนะครับก็จะ โอเคผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงกันที่งานตกปลาเป็นที่เรียบร้อยผมตรงนี้ก็เป็นทับป้ายนะครับเพื่อซื้อ พวกเหยื่อตกปลาอะไรประมาณนี้ผมจะซื้อเป็นตกปลานะครับ500นะครับ เอาใหม่ ไปตกปลานะครับ แล้ว1นะครับซื้ออันเดียวพอนะครับเดี๋ยวจนนะครับจน ซื้อสัก10อันนะครับโอเคเสียไป100เดียวนะครับเหยื่ออันละ10นะครับ ตรงนี้ครับกด N เพื่อตกปลานะผมนะกด N ได้นะครับนี่ก็จะแบบเหมือน ตีเขาแหละ ตีเบ็ดอะไรประมาณนี้นะผมนะแบบ ไม่ต้องกลัวเมื่อยเลยนะครับแล้วแบบตีแบบมันๆไปเลยนะครับ โคตรตึงโคตรก๊อต นะครับ ก็จะได้ที่แบบนี้เลยนะครับสำหรับงานตกปลาเนาะนะครับ โอเค มันก็จะอยู่ไกลสักหน่อยจุดเด็กใหม่หน่อยนะครับประมาณนั้นนะก็ถือแบบขับรถเล่นนะครับขับรถชมวิวนะครับผมก็ไปคนละเมืองอะไรเงี้ยขับรถชมวิวนะครับ โอเคผมตอนนี้น่ะเราก็มาอ๋อ งานกัญชาเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใช้ตำรวจนะผมในการเก็บเนาะนะครับก็คือเก็บได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะมีจุดแพ็กกัญชาอยู่ใกล้ๆเลยนะผมนะใกล้ๆแบบมากๆเลยนะครับแบบเดินข้างๆเลยอะไรเงี้ยก็ได้แล้วนะครับประมาณนั้น ก็เก็บให้เต็ม100นะครับก็ประมาณนี้ เก็บไปเรื่อยๆนะผมไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าแบบตำรวจมาก็จะมีแบบโดนไล่นะครับ เราก็จะได้ใบกัญชามา1ใบนะผมสำหรับการเก็บ1รอบนะครับก็ให้เราโอ้โห เอาใหม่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  เดินขึ้นไม่ได้นะ อ๋อ ก็คือถ้าเราจะแพ็กกัญชา ง่ายๆนะผมก็คือเราสามารถเก็บได้นะครับแต่เราไม่สามารถแพ็กได้นะครับก็คือต้องมีตำรวจ2คนเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ เปอร์เซ็นต์นะครับก็ เป็นยังไงผมก็มาลงกันได้นะครับผมก็เป็น roleplay 100%นะครับจุดเกิดก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ นี่สวยๆนะครับ ไม่แหลกด้วยนะผมนะก็กำลังดีนะครับสวยๆเลยนะครับ ก็มาลงกันได้ผมก็5แก๊ง5คนเนี่ยฟรีแก๊งนะผมฟรีรถฟรีบ้านนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะมาลงใน whitelist แก๊งนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คร่าวๆก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูงานอะไรต่างๆนะครับก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย